ว้าวมาแล้วครับเพื่อนๆกับกล่องของเล่นชิ้นใหม่ของเรา ว้าว เจ้า monkey โอ้มี monkey elephant cow จะได้ตัวอะไร ดูกันครับ โอ้เราได้ช้างมา โอ้ถือลูกบอลมาด้วยครับใส่หัวเข้าไปแบบนี้กรึบ สวิต มีเพลงด้วยอูอีอูอาอา มันช่างน่ารักจริง น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวนี้อะครับ เลดี้บัก เต่าทอง ตัวนี้ชาร์ก ปลาฉลาม มีลูกด้วยลูก2ตัว ส่วนตัวนี้ก็สไปโนซอรัส นี่ไทรเซราทอป อันนี้ก็ frog โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye